เมื่อวันที่12ที่ผ่านมา หลวงพ่อเองก็คิดว่าจะเอาทองถวายหลวงตา ว่านี่ได้แท้ๆก็เลยได้ทั้งหมด ได้ทองทั้งหมดคณะสงฆ์ พร้อมกับญาติโยมวัดป่านาคำน้อยของเรา ทองทั้งหมดได้26กิโล กับ12บาท ดีแล้วให้ได้บุญในหลายนะ ทองทั้งหมด วัดของเราได้26กิโล12บาท ดอลลาร์ ได้600กว่าดอลลาร์นะเงินบาทได้130,000กว่าบาท ติดต้นผ้าป่า ร่วมกันหมดแล้ววัดของเฮ้านี่ ทำบุญเมื่อ12สิงหานี่12ล้านกว่า ได้12ล้านกว่า บ่แม่นหน่อยปานไหนเด้ พอกิโลหนึ่ง ทองกิโลหนึ่งเนี่ย 476,352 บาท ต่อ1กิโล พอวัน จวนขึ้นมาเนี่ย ขึ้นอีกได้บาทเนี่ย เป็น 480,000 กว่าได้บาทเนี่ย นี่ พระเพิ่นพิมพ์รายงานมาเนี่ย สรุปย่อโครงการช่วยชาติของหลวงตามหาบัวยนสัมปันโนนับถึงเช้าวันที่13 สค 2546 ทองคำที่มอบเข้า คลังหลวงแล้ว 6,700 กิโลกรัม ดอลลาร์8ล้านดอล ช่วงวันเกิดวันที่10ถึง12 สค 46 ได้ทองคำ184กิโลกรัม8บาท68สตางค์ ดอลลาร์ 254,990 ดอล เฉพาะวันที่12สิงหา 2546 ได้ทองคำ116กิโลกรัม56บาท74สตางค์ อันนี้ทองคำดอลลาร์ 68,791 ดอล เงินสด 6,224,541 บาท ทองคำที่รวบรวมจากที่ต่างๆและงานทดแทนคุณ12สิงหาคม 2546 แต่ยังไม่ได้หลอมเข้าคลังหลวง มีอยู่กับหลวงตา ทองคำ596กิโลกรัม29บาท13สตางค์ รวม ทองคำทั้งที่มอบแล้ว และที่มีอยู่แต่ยังไม่ได้มอบ 6,700 บวก 596 จะเป็นทองคำ7 ตัน 7,000 นะ 7,296 กิโลกรัมนะ แปลว่ามีแล้วเอาไปสีมอบเขาข้างหลวง ยังขาด10 ตันอยู่อีก ยังขาดอยู่2 ตันกับ704 กิโลลงไป ผู้ใดเสียเอาตัน2 ตันทั้งหลังนี่เอาเลยนะ ได้บุญหลายได้ ให้หลวงตาเศร้าเมย อันนี้คือสรุป อันนี้ผลลงวันที่13เนี่ย แต่ว่าถึงยังไงก็ตามนะพวกเราทำไปไม่ต้องเครียด เพราะว่าหลวงตาตั้ง10 ตันเนี่ยท่านรู้แล้วว่าท่านจะได้10 ตันท่านจึงตั้งแต่ว่าเรานี่มีหน้าที่จะต้องส่งเสริมท่านมีเท่าไหร่อ้าวช่วยหลวงตาเต็มที่เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลกับองค์หลวงตา แต่หลวงพ่อเองเชื่อมั่นเหลือเกินว่าหลวงตาท่านมองเห็นแล้ว ท่านจึงได้ตั้งแต่หลวงพ่ออินยังตั้งกันเด้ เอาที่แท้ก็ได้ทั้ง26 กิโลเนี่ย มันต้อง มีข้าวซะก่อนไหม ถ้ามันแห้งแล้งทั้งหมดจะไปตั้งข้าวได้ยังไง อันนี้หลวงตาต้องเห็นเงื่อนเห็นงำซะก่อนหลวงตาท่านจึงตั้งขึ้นมา แต่พวกเราอยู่สุดท้ายปลายหลังลูกหลานนี่หงายหลังไหนทำไมหลวงตาจึง ตั้งสูงถึงขนาดนั้น แต่ตามที่จริง หลวงตาท่านต้องรู้ในใจของท่านแล้วว่าต้องได้ ต้อง เสียเวลาหรือว่าทำเวลาสักหน่อย แต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปแต่คิดว่าได้แน่ ถ้าหากว่าท่านไม่รู้ก่อนท่านจะเป็นครูบาอาจารย์พวกเราได้อย่างไร ที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือนี่ก็เพราะท่านต้องรู้ ว่าต้องได้ ถ้าคอยดูกันแล้วกันนะอันนี้ก็ใกล้ความจริงเข้ามาพอสมควรแล้วแต่ที่แรกพวกเราก็ ต่างคนก็ต่างหงายหลังใครหงายหลังเราละสูงเกินไป แต่ถึงวันนี้ก็จวนแล้ว ยังเหลืออยู่2 ตันกว่า ยังเหลืออยู่2 ตัน700 กว่ากิโลเองนะ อันนี้ก็คือการช่วยชาติ แต่บางคน ก็มีปัญหาถามขึ้นมาว่าทำไมหลวงตาจึง รวบรวมทองคำอยู่ยังไม่หยุด หลวงพ่อก็ให้ เหตุผลว่าแต่หลวงตาไม่ได้เหตุผลนะแต่หลวงพ่อให้เหตุผลว่า เงินในธนาคารหรือเงินในประเทศไทยเนี่ย มันมีอยู่3 บัญชี บัญชีหนึ่งกระแสรายวัน ก็คือเงิน เอามาใช้ทั่วๆไป เงินออมทรัพย์ก็เอามาใช้ในส่วนราชการ เงินฝากประจำ ก็คือเอามาเป็นหลักของประเทศชาติ แต่นี้หลวงตาท่าน ไม่ได้เอาไปใช้ประจำวันและก็ไม่ได้เอามาใช้ให้เป็นเงินเดือนของข้าราชการ เงินก้อนนี้ท่านเอามาเป็นหลักของประเทศ ให้เป็นหลักของประเทศ เงินก้อนเนี่ยก็ว่าลักษณะว่าฝากประจำเป็นเงินฝากประจำของชาติเพราะงั้นเถอะเอาเข้าหลักนี้ แต่ทีนี้หลวงตาท่านทำไมจึงทำจึงทุ่มเทถึงขนาด พูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำอีกอายุถึงขนาดนี้ หลวงตาท่านอาจจะมองไกลกว่าพวกเรา แต่พวกเราอาจจะมองสั้นแต่หลวงตานี่ท่านมองไกล หลวงพ่อคิดว่านะไม่ใช่ความคิดของท่านนะแต่หลวงพ่อคิดว่า เพราะ ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ย พระพุทธศาสนาอยู่คู่กับเมืองไทย แต่ถ้าหากว่าต่อไปอาจจะมีคนดูถูกขึ้นมาว่า ศาสนาเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรกับชาติไทยอย่างเนี้ย พอจะมีคนขึ้นมาพูดว่าในยุคใดสมัยใด มีที่ผ่านมา ก็เคยมีที่ว่าพระพุทธศาสนาเข้ามาประยุงชาติ อันนี้ก็เหมือนกันในยุคประเทศชาติบ้านเมืองจะล่มจมหลวงตาท่านก็ออกมาช่วยชาติอย่างที่พวกเราเห็นนี่นะ ให้เขาว่าออกมาเทศนาให้พี่น้องประชาชน ไม่ให้ลุกฮือขึ้นมาว่างั้นเถอะ ในยุคนั้นก็รู้สึกว่า ถ้าว่าไม่มีใครออกมาพูดมาตักเตือน ญาติโยมลูกหลานพี่น้องประชาชนเนี่ย จะคิดยังไงก็ไม่รู้อาจจะลุกก่อน ของอะไรฝืดตึงไปหมดอย่างเนี้ย แล้วจะทำยังไง นี่หลวงตาท่านออกมาในยุคนั้นออกมาประกาศ ให้พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลาย ไปทุกหัวและแหงประกาศให้ญาติโยมรับรู้รับทราบ ว่าเศรษฐกิจมันพลิกล็อกอย่างนี้ ประเทศชาติเป็นอย่างนี้โลกเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ก็ทำให้ ญาติโยมทั้งหลาย สำเนียกสำนึกจากนั้นก็ขอให้ช่วยชาติให้เสียสละ คนละบาทคนละ50 สตางค์คนละเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากัน ก็นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่หลวงตาออกมา แต่พอมาถึงจุดนี้ก็หลวงตาก็พยายาม หาทุนเข้าช่วยชาติเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยต่อไปในยุคหนึ่ง ประเทศชาติของเราพระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ในป่าเขาป่าดงพงไพร เลียงหน้ากระดานกันออกมาเพื่อช่วยชาติอันนี้ก็คงจะเป็นผลดีต่อไปในอนาคตอันนี้คือมองไกลว่างั้นเถอะ อย่างเห็นไหม อย่างพระนเรศวร รบข้าศึกสมัยก่อน ตีถลำเข้าไปถึง มหาอุปราช ไปก็ชนศึกเอาช้างชนกันเลยนะ ผลที่สุดพระนเรศวรก็ เอาชนะมหาอุปราช จากนั้นพระนเรศวรก็กลับมาเสียพระทัยว่า ข้าทาสบริวารทหาร กองทัพของพระองค์เนี่ยปล่อยให้พระองค์หลุดเข้าไปได้ยังไงไม่มีใครติดตามเข้าไปเลย กลับออกมาก็จะ จัดโทษประหารแม่ทัพนายกลองทั้งหมดทิ้ง บอกว่าพวกนี้ไม่จงรักภักดีปล่อยให้พระองค์เข้าไป ก็ยังมีพระเถระ3 องค์แน่เข้าไปบิณฑบาตกับพระนเรศวร ที่พระองค์หลุดเข้าไปอย่างนั้นคงจะเป็นบุญบารมีของพระองค์ ก็ทำให้พระองค์โดดเด่นขึ้นมาเพราะเอาชนะ ข้าศึกได้ อันนี้ก็คือพระสงฆ์เข้าไปบิณฑบาตไปขอกับพระนเรศวร จากนั้นก็พระองค์ก็ประทาน อภัยโทษให้แก่ ขุนศึกทั้งหลายแน่ก็ยังเป็นประวัติศาสตร์มาได้ อันนี้ก็คือบ้านเมืองยุคหนึ่งสมัยหนึ่งพระสงฆ์เข้าไปช่วย แต่ก็มีหลายๆเรื่องนะ ที่พระสงฆ์องค์เจ้าในยุค ก่อนๆมายุคถึงยุคนี้ก็นี่แหละหลวงตาของเราก็ได้มาช่วยชาติบ้านเมืองอย่างที่พวกเราเห็น จากนั้นท่านก็จะไปแสดงธรรมในสถานที่ต่างๆแนะนำพี่น้องประชาชน ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ เราฟังดูสิสาระประโยชน์ที่หลวงตาได้แสดงให้ฟัง ถึงเราจะไม่ได้ฟังก็ตามแต่คนอื่นที่เขาฟังเนี่ยเกิดประโยชน์ เห็นไหมจัดงานวันเกิดของหลวงตาเมื่อกี้เนี่ย มืดฟ้ามัวดินฝ่ายพระสงฆ์ก็ไม่ใช่น้อยฝ่ายประชาชนก็เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือผล งานขององค์หลวงตานั่นแหละช่วยชาติ แต่พวกเรามีเท่าไหร่ก็อย่างที่ว่าน่ะทุ่มเทสุดความสามารถของใครของเรา เพื่อช่วยชาติไม่ใช่ช่วยใครท่านผู้ใดใครผู้หนึ่ง อย่างน้อยทองคำที่เราเอาเข้าไปก็ ไปตั้งไว้อยู่ในคลังหลวงไม่ไปไหน เป็นสมบัติของประเทศชาติเกิดประโยชน์แก่บ้านแก่เมืองของพวกเรา ที่หลวงตาที่ทำนั่นก็ถึงจะช่วยได้ระดับหนึ่ง ก็คือน้ำใจ น้ำใจของพระสงฆ์ น้ำใจของชาวพุทธน้ำใจของพุทธบริษัทน้ำใจคนทั้งชาติ ที่ช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย หลวงพ่อว่าเป็นผลดีเด้ เป็นผลดีกว่าผลเสียเด้ เมืองไทยของเราที่หลวงตาออกมาเนี่ยหลวงพ่อว่าถูกที่สุด แต่คนอื่นจะว่าไม่ถูกก็สุดแท้แต่นานาจิตตัง <laughs> นานาจิตตังนานาทัศนะว่างั้นเถอะ แต่หลวงพ่ออินเนี่ยว่าหลวงตาทำถูกละ นี่แหละอันนี้คือเศรษฐกิจ เอาต่อไปรับพรนะบัดนี้นะ คันเว้าไว้เว้าเง่ามันเง่าไปหนาเนี่ยว่าเรื่องประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย คันบอกเกี่ยวกับหลวงตาหลวงพ่อก็เบาๆดอก อันนี้คือเกี่ยวกับหลวงตา เว่าให้เป็นแนวความคิดบางท่านก็ดูถูกพระพุทธศาสนาดูถูกหลวงตามันก็บ่แม่นแนวคือกันนะเป็นบาปเป็นกรรม ยะถาวาริวหาปูราปริปู